สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกนอย วันที่ 13 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นพิเศษนะ พิเศษนี้ผมให้ 8 กับ 4 8 กับ 4 ก็จะเข้าเป็น 0880 เข้าเป็นตัวเน้นตัวฟันนะ ฟัน 8 จะเข้าแบบเน้นๆเลย หวยฮานอยปกติ 8 9 4 2 4 ผมให้ 4 กับ 8 ฟัน 4 ฟันถูกอยู่นะ จอเข้าเป็นตัวกันนะ เกือบไม่เข้าเลย 43 กับ 49 เมื่อวานเนี่ย ก็เป็นตัวกัน 49 94 24 ก็ไม่มีเลยนะ เสียดายไม่งั้นถ้ามี 24 เนี่ยเข้าบนล่างเลย เสียดาย สำหรับ VIP 61988 ผมให้ 4 กับ 8 ออกมา 88 ออกเลขเบิ้ล 88 ไม่มีทุกคนนะ ออกเลขเบิ้ล เสียดายออกเลขเบิ้ล สำหรับเลขวินนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ 4 ให้ 8 ให้ 3 แล้วก็ให้ 0 ถ้าพี่ๆเอา 8 มาจับคู่กับ 0 นะ ก็จะเข้าเป็นรอบพิเศษนะ พิเศษออกมา 80 มาตามลุ้นกันต่อนะครับผม มาเริ่มจากหวยฮานอยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยกาซาด หวยฮานอยกาซาดนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น 6 กับ 7 6 กับ 7 นะครับ 6 4 6 1 6 4 6 1 6 2 7 4 7 1 แล้วก็ 7 2 กัน 6 3 7 3 6 0 กับ 6 9 นะครับผม เน้นที่ 6 เน้นที่ 6 ฟัน 6 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 6 4 6 1 6 2 แล้วก็ 7 2 นะครับนะ หวยฮานอยนะครับผมกาซาดนะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ วันนี้ผมก็ยังจะให้เด่นเหมือนกัน เด่นเหมือนกันเลย3ฮานอยนะพิเศษปกติกับ VIP ผมคิดว่าวันนี้ต้องมีมาแน่นอน4กับ6 4กับ6นะครับก็จะมี48 41 42 68 61แล้วก็62กันนะครับ43 63 47 69แล้วกันนะ47กับ69หรือว่าจะมา49ไหม47 49คงไม่มา49นะ47กับ69ดีกว่า ตัวนี้นะครับ48 41 42แล้วก็62แล้วกันเนาะ สำหรับนอยพิเศษนะครับนะก็ จบไปแล้วขอให้มีมาละกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยนะครับผมนะปกติวันนี้ก็6กับ4 6กับ4นะครับ61 68 63 41 48แล้วก็43การ60 40 62กับ69แล้วกัน นอยนี้ฟัน6แล้วกันเนาะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี61 68 63แล้วก็41 40นี่ผมไม่เอาได้ไหมผมตัดออกได้ไหม เอาสีอื่นดีกว่า สูตรไม่มาเลข0เลย เอา47ดีกว่านะทุกคนนะ ตัดออกนะ60กับ47นะ ในเลข7นะ ชอบ7มากกว่า 6 7เลขพี่น้องไม่น่าจะมาเอา60นี่แหละ60กับ47 62แล้วก็69นะ สำหรับแนวทางฮานอยปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย VIP มีมาแน่นอน4กับ6 4กับ6แน่นอน48 49 45 68 69แล้วก็65นะครับ กันนะครับ47 67 43กับ42นะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข4ตัวเน้นก็จะมี48 49 45แล้วก็68นะครับ หวยฮานอยนะครับผมนะสูตร แยกนอยนะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขวินเนาะ เลขวินวันนี้ก็จะมี4มี6มี8แล้วก็มี2นะก็เอามาจับวินกันได้เลยนะ4 6 4 8 4 2 6 8 6 2แล้วก็8 2นะลองดูเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ